สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ เทพมังกรไฟนะเพื่อนๆนะ skill จะเป็นยังไงบ้าง จะโหดร้ายดุดันขนาดไหนนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวผมนะ เพราะผมสุ่มไม่ได้นะ เป็นตัวของน้องในกิวนะ บันยังนะครับผมนะ ก็นี่เลยครับ skill นะครับ ไอ้นี้เป็นเหมือน skill อ่าไก่จิกทั่วไปหรือว่าต้นอ่อนจิกนี่แหละนะสัตว์เลี้ยงไปจิกนะ ตอนยิงเสร็จนะ นี่ครับ skill ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น อะไรอ่ะ เนี่ยใช้ Max เอช พี ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับสัญลักษณ์เทพมังกร สามขั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเป็นโล่นะ เหมือนเป็นโล่ แต่ที่ผม skill ที่ผมจะใส่ไปก็นี่ครับ ตามนี้ก่อนนะ นี่ skill เนี้ยน่าจะแรงสุดยิงกระสุนอัญเชิญเทพมังกรนะ ออกไปอัญเชิญเทพมังกรสร้าง ดี เอ็ม จี สร้างสูงสุดต่อเป้าหมายในระยะขอบเขต หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย น่าจะสิบช่องหรือเปล่านะ ของจุดตกกระสุนเอ้ยก็กว้างนะ ของกว้างนะ กระสุนระเบิด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค เดี๋ยวไป test กันเลยดีกว่านะ ไป test กันเลยดีกว่า ขออนุญาตสร้างห้องก่อนนะ ไปลองกันนะ ลุย ลองให้รู้ไปเลยครับเพื่อนๆนะ เราต้องลองให้รู้ อ่ะ มาถึงเนี่ยปกติเลยนะครับ ไม่มี skill สัตว์เลี้ยงใดๆทั้งสิ้น เริ่มจะเข้าโหมดเป็นสัตว์ปกติแล้วนะ กดไม่ได้เลยไม่ได้ อ่ะ อ่ะ มาแล้วกดก่อนเลย โยนไป โดนมาวะ ปึ๊บ ห้าพันสามเลยนะ นี่ได้ได้สัญลักษณ์คูณสองนะเพื่อนๆนะ ได้สัญลักษณ์คูณสองมานะครับ สัญลักษณ์เทพมังกร เอาฮิวสู้หน่อย แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ๋อ มัน มันแก้ทางต้นไม้เพื่อนๆ ต้นไม้ ต้นไม้มันฮิวสี่พันกว่านะ ฮิวบวกสิบสองนะเนี่ย เนี่ยถ้า ถ้าติดสัญลักษณ์นั้นน่ะ นะ เมื่อกี้มันฮิว ลองดูนะ เดี๋ยวผมฮิวให้ ให้ ให้ ให้ตัวนู้นฮิวให้ตัวนี้ดู เนี่ย สี่พันนะ เนี่ยมันเต็มแล้วก่อน บังเอิญมันเต็มแล้วก่อน อ่ะ ขอยิงตัวเองแป๊บนึง อันยิงยิงนู้นก็ได้ ยิงนู้นก็ได้ อ่ะ เนี่ยสัญลักษณ์เห็นยังมั้งเป็นตัว ปีศาจอยู่บนหัวนะ นะ ปีศาจอยู่บนหัวนะ แต่ไม่มี นี่เนี่ยเห็นยัง ไม่ได้กดเลือดนะ โอ้โห อันนี้ข้อดีแล้วหนึ่ง skill ก็คือ skill ตัวนี้นะครับ ทำให้เนี่ยสัญลักษณ์มังกรโดนเป้าหมายจะบวกหนึ่งนะ เนี่ยลดเอฟเฟกต์เยียวยา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ นะ ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามฮิวได้ น้อยลงนะครับฮิวได้ไม่เต็มนะ ฮิวได้แบบน้อยมากนะ อ่ะ ลองโยนไปใหม่ เนี่ย อ่า แล้วลองดู จากคนที่ต้องฮิว สี่พัน กว่านะ ตอนนี้ฮิวเท่าไหร่ เก้าร้อย และต้นไม้ดูฟื้นฟูแค่ สี่ร้อย นะ เป็นจริงๆมันฟื้นฟูเป็นพันนะ ผมว่ามันมาแก้ทางต้นไม้นะ ไอตัวเนี้ย มันมาแก้ทางต้นไม้เพื่อนๆ โดยตรงเลยแหละ ผมขอยิงตัวเองให้เลื่อนรถดูก่อน เดี๋ยวแล้วก็ เดี๋ยวยิง อ่ะ ยิงอีก อ่ะ แล้วลองให้ต้นไม้เขาฮิวให้เราดูนะ จริงๆมันฮิว สี่พัน กว่านะเพื่อนๆนะ เนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย นะ เพราะมันบวก สิบสอง นะ ใส่ skill ต้นไม้นะ อ่า แล้ว แล้วเนี่ยเลือดมันไม่ลดนะ ถ้าเราไม่ใช้ไอ้ skill ที่ใช้ สิบ เอ็ม พี กดเพื่อเพิ่มค่าเขาเรียกว่าอะไร ค่าสัญลักษณ์เทพมังกร อ่ะ เนี่ยผมได้แนวการเล่นแล้ว แนวการเล่นแล้วนะ นี่คือแบบสรุปแนวการเล่นให้แล้ว ต้องประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อ่ะ เน้นใช้พวก skill พวกเนี้ยมากกว่านะครับ ไม่ต้องไปรีบเพิ่มมันหรอกค่า เอ็ม พี อะไรเนี่ย อ่า แล้วก็โยนไป ติดดูดซับนะ ดูดซับมีผลไหมตอนเป่า ไม่มีผลนะ โดนไป แปดพัน นะเพื่อนๆนะ อ่ะ แล้วผมก็ลองให้ฝั่งฝั่งให้เลือดเราลดดู แล้วมันจะฟื้นฟูเลือดเราไหม ถ้าเราไม่ใช้ skill ไอ้ตัวแรกที่เราใส่มาเมื่อกี้ อ่า เนี่ยครับ เราอย่าไปใส่ skill นั้นนะ ไอ้ที่ลดที่เพิ่มเพิ่มค่า เอ็ม พี เร็วๆนะ แต่เพิ่มค่า เอ็ม พี เร็วก็จริง เดี๋ยวขอบินขึ้นก่อน แต่มันลดเลือดเราไง อ่า ดังนั้นให้เซตแบบที่ผมเซตตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครจะเล่นนะ เนี่ยดูดิ ฮิว ปกติก็ สามพัน กว่า สี่พัน กว่านะนี่เลือดมันเต็มก่อน เนี่ย แล้วมันไม่ reset นะ เห็นยัง อ่า แล้วก็กดโล่มา ลองลองดูดิ อ่า ไม่ยิงแล้วกัน อ่ะ ลองดูนะ มีโล่ มีผลไหม เข้าหกร้อย เข้าเจ็ดร้อย เพื่อนโคตรเฟี้ยวนะ เนี่ย โล่ ได้รับโล่นะ อ่ะ ผมว่าเจ๋งว่ะ เนี่ย ถ้าจัดเซตแบบเนี้ยเจ๋ง สำหรับผม ผมมองว่ามันเจ๋งมากเพื่อนๆ นะ อ่ะ แล้วก็ พี วี พี อ่ะ ไว้แก้ทางต้นไม้อ่ะ นี่พ่นมาอีก แปดพันน่ะ น่าจะทะลุเกาะด้วยนะ พ่นนะ ผมบอกเลย อ่า แล้วก็ดู ดูฮิวตัวเองดิ อ่า ติดสัญลักษณ์ยังไม่ติดนะ แต่ถ้าอยากให้ติดสัญลักษณ์ต้องโยนไข่นะ โยนไข่ โยนไข่ ก็คือ skill แรกนะ เนี่ยครับ skill เนี้ยโยนไปให้เขาติดสัญลักษณ์ เขาจะได้ฮิวน้อยๆ นะ ฮิวไม่ขึ้น เออ ประมาณนั้นเนี่ย ดูฮิวให้ดู เนี่ย พันเก้า โอ้โห แล้วเนี่ยสัญลักษณ์นะ อ่ะ แล้วมันจะมีสุ่มไหม เดี๋ยวเราใส่ skill อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึงเมื่อกี้ เราปลด skill ไอ้ดาบออกไปนะ เดี๋ยวเราลองใส่ดาบแล้วกัน นะ ลองใส่ดาบแล้วกัน อันต่อไป ลองให้มันรู้เพื่อนๆนะ เราลองให้มันรู้ไปเลย ว่าควรจัดเซตแบบไหนถึงจะเหมาะนะ ว่าควรจัดเซตแบบไหน โอเค เชิญ กิว มา ขอนานนิดนึงแล้วกันคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ เอาแบบกระจ่างไปเลย หรือใครมีทริคเพิ่มเติมบอกได้ครับเพื่อนๆนะ อ่ะ เราก็จะจัดเซตสัตว์เลี้ยงใหม่นะ มา ก็ ผมจะเอาตัวนี้ไปนะ แล้วก็โล่เอาไปนะ โล่นี่สำคัญเลย แล้วไอ้ไข่เนี่ย ได้รับ ได้รับลด ดี เอ็ม จี ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะอยู่ในฐานะผู้พิทักษ์ เทพมังกร ทุกๆค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ลดรับลด ศูนย์จุดห้า จำนวนสัญลักษณ์ ตาม คูณจำนวนสัญลักษณ์เทพมังกร ยิ่งสัญลักษณ์เยอะเท่าไหร่ ยิ่งได้ลด ดี เอ็ม จี เยอะขึ้นนะ แต่ละรอบจะใช้ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูค่าเวทของสัตว์ ไอ้นี่เอาออก เอาออกใส่นี่แทนได้ไหม อ่า นี่แหละ ผมว่านี่คือเซตสมบูรณ์สำหรับมังกรนะ นี่คือเซตฉบับสมบูรณ์เลยนะ อ่า เท่าที่ผมลองเล่นมาเมื่อกี้ ไป เริ่มกัน เซตสมบูรณ์นะ ลองดู คลิปนี้น่าจะได้ข้อสรุปนะเพื่อนๆนะ ว่ามันแจ๋วหรือเปล่า สวยแต่รูปจูบไม่หอม หรือ จูบก็หอม อ่า รูปก็สวย อ่า นะ เดี๋ยวลองดูกัน skill แรกเรารู้แล้ว แต่เราต้องการแค่เพิ่มค่านี้ก่อน อ่า โยนไป โยนไป นี่ อย่างนี้ก็ฮิวไป ฮิวไม่ขึ้นนะครับ ฮิวไม่ขึ้นนะ <laughs> ฮิวไม่ขึ้นนะ นี่ต้นอ่อนนะเนี่ย นี่ต้นอ่อนนะ บวกสิบสองด้วยนะ ฮิวอ่ะ อ่า นี่ค่าสัญลักษณ์เพิ่มมาสองแล้ว อ่า โยนมาอีก โยนต้องใช้ skill สัตว์เลี้ยงบ่อยๆนะ ถ้าเล่นมังกรนะครับ เพราะว่าเราต้องการค่าไอ้นี้ ค่าสัญลักษณ์เทพมังกรให้เป็นคูณเจ็ด นะ อ่ะ ฮิวให้ก่อน ฮิวให้ ฮิวให้ แล้วคิดดูถ้าต้น ไอ้ฮิวที่ไม่ใช้ต้นอ่อนนะ มันจะแย่ขนาดไหนเพื่อนๆ มันจะฮิวไม่ขึ้นขนาดไหนอ่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวหมูเขาต้องการเพิ่มให้มันเป็นเจ็ดนะ ให้ได้ อ่ะ แป๊บหนึ่ง กดโล่ กดโล่ได้ค่า เอ็ม พี ไหม กดโล่ไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ค่าสัญลักษณ์นะ กดโล่ไม่ได้นะ อ่ะ ข้ามไป ข้ามไป ข้ามไปก่อน ขอค่า เอ็ม พี เยอะๆก่อน เดี๋ยวผมขอกดมังกรพ่นไฟก่อน ได้ไหม มาแล้ว โอเค ได้หนึ่งหน่วยนะ เป็นสองหน่วย สองหน่วย เอามาโยนไปได้สองหน่วยแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้มันได้เป็นเจ็ดแล้วนะเพื่อนๆนะ ลองดูแล้วกัน นี่ พอเจ็ดแล้วมันรี อืม เดี๋ยวเดี๋ยว skill ไหนนะที่มันรี เดี๋ยวขอไปอ่านนะ นี่แล้วก็ปาเป็นหอก โคตรเฟี้ยวนะ โคตรเฟี้ยวเลย อ้าวเป็นตัวเองเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะขออ่าน skill ก่อนนะ ปึ๊บเมื่ออยู่ในฐานะมังกรสามง่ามจะปล่อยกระสุนห้าแฉกออกมาขณะเดียวกัน ดี เอ็ม จี ตัวเองบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบ ก็เมื่อกี้ อ่ะถ้าขับ skill ตัวเนี้ย เนี่ยแหละจุดจบแล้ว คือถ้าได้ทำยังไงก็ได้ให้ค่าเทพมังกรมันคูณเจ็ดให้ได้เพื่อนๆ แต่มันจะรีนะ แต่ตอนก่อนรีอ่ะมันจะมันจะบวกฮิวให้เรา อ่า เดี๋ยวผมขอเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ดังนั้นเล่นมังกรเกมยื้อนี่ผมบอกว่าเหนื่อย นะ ผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่แม่จ๋า เนี่ย สังเกตสัญลักษณ์บนหัวมังกรเขาดีๆ คนที่ใช้มังกรนะ ถ้าเราไปเจอนะ เราต้อง สังเกตให้ดีๆเลยแหละ นี่สี่แล้วนะ โอ้โห อย่างโหดร้าย แม่งโคตรโคตรโกงนะ เฮ้ยดีนะ ดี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  ผมว่าดีเลยแหละ ของดีของดี ตอนแรกว่าจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเล่นเป็นนี่เฟี้ยวเลย พี วี พี เนี่ยสนุกเลย พี วี พี สนุกแน่แม่จ๋าเลยแหละ อ่ะ เนี่ยต้นอ่อนเนี่ยร้องอ่ะ ต้นอ่อนร้องอ่ะ ผมบอกเลยดู ดูดิ ดูดิเพื่อนๆ ต้นอ่อนนี่มีร้องอ่ะ อ่ะ ข้าม อ่ะ ฮิวไป อ่ะ ยังไงต่อ อ่ะ ฮิวให้เต็ม น่ะ เมื่อกี้ เอช พี เหมือนมันเพิ่ม เอช พี นะ พอครบเจ็ดนะเพื่อนนะ ดังนั้น turn ที่มันเจ็ดน่ะ เราต้องรักษา turn ดีๆนะ เราต้องรักษา turn ดีๆ คือถ้าเรารู้ว่ามันจะเจ็ดน่ะ มันก็ต้องเพิ่ม เอช พี ไว้เลย เพิ่ม เอช พี ตัวเราให้ได้เลย อ่า เอาใหม่ ลองใหม่ ลองให้จนแบบ ได้รู้เห็นภาพมันชัดเจนที่สุดแล้วกันเพื่อนๆนะ ผมขอลองแบบให้มันเห็นภาพชัดเจนที่สุดนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดเจนอ่ะ โยนไปทางตรง โยนทิ้งโยนขว้างไปก่อน โยนทิ้งโยนขว้างไปก่อน อืม โยนไป ผมอยากได้เทพมังกรให้เป็นครบเจ็ดอ่ะ อ่ะ ตีสักทีแล้วกัน ลองดูดิว่าเพิ่ม เอช พี ให้ไหม เดี๋ยวตอนครบเจ็ดนะ จะได้บทสรุปไปเลยแล้วกันในคลิปนี้นะ นี่ เอช พี ลดก่อน โอ้ดูดซับขยันออกซะด้วย ตีใส่ตัวเองเลย <laughs> ตีใส่ตัวเองก็ติดติดสัญลักษณ์นะเพื่อนๆนะ อ่ะในเมื่อมันติดสัญลักษณ์นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ ในเมื่อมันติดสัญลักษณ์อ่ะลองดูคนที่ไม่ใช้ต้นอ่อนแล้วติดสัญลักษณ์นี้ นี่ฮิวบวกเท่าไหร่ ฮิวบวกสิบนะ ลองดู เหลือหนึ่งพันโอ้โห สุด สุดประเทศแบบนี้ นะ อ่า ปึ๊บนะ อืมเดี๋ยวเราต้อง test นะต้อง test ดูนะ เอช พี เหลือแค่นี้นะเพื่อนๆนะเหลือหมื่นสามนะ เหลือหมื่นสามแต่สัตว์เลี้ยงเรายังไม่เจ็ดนะ สัญลักษณ์เทพมังกร ถ้าสมมติมันขึ้นเลขเจ็ดขึ้นมา แป๊บหนึ่งอ่ะ นะอ่ะลองดู ปึ๊บ นี่บวกแปดพัน บวกแปดพันเพื่อนๆบวกแปดพัน แล้วก็หลังจากที่บวกปุ๊บเนี่ยครับมันจะได้ หอกนะดังนั้นต้องดูดีๆด้วยข้อดีคือบวกเลือดข้อเสียคือ มันไม่สามารถขุดได้ดีนะ ดังนั้นต้องพาวต้องพาวไปนะ อ่า แล้วถ้าใช้กับพาวกระจายเดี๋ยวผมลองดูนะ อ่า ลองให้ครบลองให้จบนะนานไม่เป็นไรคลิปนี้ให้มันได้รู้เรื่องนะ อ่าเพื่อนๆก็ ฝากกดดูแล้วกันใครที่มีมังกรนะหรือลองไปเล่นดูก็ได้ใครที่เล่นเป็นแล้วนะ ก็ลองดูส่วนคลิปนี้ผมขอเทสให้แบบรู้เรื่องไปเลย ว่าควรเล่นแบบไหนสไตล์ไหน ต้องโยนออกนะ เผาตัวเองไหม เฮ้ยเนี่ยโยนใกล้ๆก็ได้นะ ในระยะห่างประมาณหนึ่งช่องมั้ง นะมันไม่เผาตัวเองนะ มันไม่เผาลูกพี่มันเองอะ ถ้าเผาลูกพี่นี่แย่เลยนะครับ อ่าห้าแล้ว อือหือ ห้าแล้วหกแล้ว หกแล้ว หกแล้วแช่หมดแล้วด้วย เจ็ดแล้ว อ่าลองดูนะ ว่ามันเพิ่ม เอช พี ไหมนี่ เอช พี บวก แปดพัน แล้วถ้าพาวล่ะ พาวจะเป็นอะไร เป็นหอก กูชอบเลย พาวเดียวด้วย เฮ้ย มันเหมาะกับอาวุธพาวกระจายเพื่อนๆ ที่แบบมันไม่อยากพาวเดี่ยว ไม่อยากพาวกระจายอ่ะ เออ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ โอเคนะ คลิปนี้ก็น่าจะรู้เรื่องนะเพื่อนๆนะ น่าจะรู้เรื่องแล้วนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สรุปให้เลย เซตที่ต้องจัดนะ แป๊บหนึ่ง อีกตัวหนึ่งบิดก่อน โอเคนะ อ่ะ เซตที่ต้องจัดนะ สำหรับเล่นมังกร ก็นี่เลยนะครับ skill ที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ จะประมาณนี้นะ เซตที่จัดกับมังกรนะครับ โอเคนะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนนะ ฝากรับชมรับ อ่า ลองไปพิจารณาดูว่ามังกรมันก็เทพนะ สวยด้วย หล่อด้วยนะ เท่เลยแหละนะ ผมว่าเท่โคตรเท่เลยนะ โคตรเฟี้ยวอะ เออ ผมชอบนะ status เป็นไงบ้างนะ นี้เป็น B อยู่เลยนะ ก็ไปเน้นค่า Dex Dex เยอะมาก เยอะกว่ากูรูด้วยซ้ำ แต่ เอ ที เค ด้อยไปหน่อย ต้องรีใหม่นะ เพราะว่าเนี่ยมันแค่ยี่สิบเก้านะเพื่อนๆนะ ถ้ารีให้ได้สี่สิบเอ็ดผมว่า โอ้โห โคตร โคตรดุดันนะ เออ ก็อยากได้นะ ผมก็อยากได้นะ มังกรเพลิงกับมังกรไอ้นู้นมันต่างกันยังไง แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ อันนี้มันจะดีกว่าหน่อย นี่มันจะดีกว่า แต่มันต้องค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ ตัวนี้นะ น่าจะหนึ่งล้านโดเลยนะ โอเคนะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกัน ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ฝากไว้รับชมนะครับ ยาวนิดนึง แต่เอาให้แบบเข้าใจเลยนะครับ แล้วก็เซตที่ตามจัดก็ตามนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ